ตั้งศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนหรือว่า Fix It Center ค่ะ ไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยสงขลาไปคืนสภาพเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็รถเครื่องนะเพื่อจะช่วยลดภาระของพี่น้องประชาชนค่ะ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการค่ะได้มีการระดมวิทยาลัยอาชีวศึกษาจากทั่วประเทศเลยจัดตั้งศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center กระจายครอบคลุมทั่วทางจังหวัดสงขลารวมกันว่าห้าสิบจุดค่ะให้บริการพี่น้องประชาชนนะเอาเครื่องใช้ไฟฟ้ารถเครื่องหรือว่าอุปกรณ์ที่ว่ามันได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมเนี่ยมารับบริการได้ฟรีค่ะก็จะมีครูช่างมีนักศึกษาวิชาชีพไปลงพื้นที่ปฏิบัติงานกันจริงจังแบบเต็มกำลังเลย
อืม
โดยการตั้งศูนย์ซ่อมในครั้งนี้มีเป้าหมายสำคัญก็คือไปช่วยเหลือประชาชนเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่ายไม่จำเป็นต้องไปซื้อของใหม่ค่ะยืดอายุการใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เสียหายจากน้ำท่วมคืนสภาพรถเครื่องที่ว่าจมน้ำเนี่ยให้กลับมาใช้งานได้
ครับ
พร้อมกับมีบริการตรวจเช็คอุปกรณ์ไฟฟ้าอุปกรณ์ช่างด้วยความเสียหายที่เกิดขึ้นอย่างเป็นวงกว้างเนี่ยพี่น้องประชาชนเรียกว่าแทบจะสิ้นเนื้อประดาตัวนะศูนย์ซ่อมสร้างก็เป็นอีกแรงหนึ่งค่ะที่จะมาสนับสนุนสำคัญช่วยให้ชุมชนเนี่ยกลับมายื่นได้อีกครั้งสำหรับข้อแนะนำสำคัญก็คือว่าเมื่อเครื่องใช้ไฟฟ้าถูกน้ำท่วมเพื่อความปลอดภัยและก็เพิ่มโอกาสในการซ่อมคืนสภาพเนี่ยต้องทำมันพรื้แบบเกรียง
ก็อย่าเสียบปลั๊กเด็ดขาดนะครับนะอุปกรณ์ที่เปียกน้ำนะครับอาจช็อตได้จุดๆๆนะครับเกิดไฟไหม้ได้อย่าอ่าอ่าปล่อยต้องปล่อยให้ซุ่นซ้อมกดรอบก่อนถอดปลั๊กนะครับนะถอดปลั๊กแยกชิ้นส่วนที่ถอดนะครับฟิวส์พัดลมตะแกรงเนี่ยเนี่ยถอดเลยพัดลมไม่เสียนะเขาบอกนะต้องแต่ต้องถอดอย่าเพิ่งเสียบก่อนนะครับกล่องแบตเตอรี่อะไรแบบนี้แหละครับล้างโคลนออกพึ่งแดดพึ่งลมให้แห้งนะครับมาร์คเท่าที่เท่าไรยิ่งดีเลยโอกาสซ่อมได้ยิ่งสูงนะครับอย่าเพิ่งทำเองนะคือทอดแยกก่อนเองก่อนแหละทุ่งให้เขาซ่อมอย่าเพิ่งเสียบปลั๊กก่อนไม่ใช่พอให้เสียบก่อนเละเละเองแล้วก็ไม่ได้นะเครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทมอเตอร์ตู้เย็นเครื่องซักผ้านะครับต้องให้ช่างตรวจเท่านั้นนะครับเนื่องจากระบบภายในซับซ้อนนะครับส่วนข้อแนะนำนะครับในรถเครื่องที่จมน้ำนะห้ามสตาร์ทเด็ดขาดเลยนะครับเพราะจะทำให้เครื่องยนต์พังทันทีต้องถอดแบตเตอรี่ใส่กล่องอากาศนะครับระบายน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกคือเรียกไงว่าของเหลวเนี่ยต้องเปลี่ยนหมดเลยนะครับนะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
หากมีการปะปนของน้ำนะครับช่างก็จะกรวดระบบไฟเชื้อเพลิงนะครับก่อนใช้งานศูนย์ซ่อมสร้างชุมชน Fix It Center นี่แหละครับถูกแห้งมีช่างผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลสามารถนำรถนำเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เสียหายเนี่ยเข้ารับบริการได้นะครับที่จุดใกล้บ้านของท่านก็นี่แหละครับติดต่อกันได้นะครับนะ ที่วิทยาลัยการอาชีพล่วงประธานรัฐนิกรวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่โทรนะครับศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สาม สอง ศูนย์ สาม หกนะครับคือตอนนี้มีศูนย์อยู่แล้วแหละ
ค่ะ
ทันเลศูนย์ใกล้บ้านนะครับซ่อมรถเครื่องนะก่อนทำอื่นเนี่ย เมื่อที่บอกให้ช่างเลก่อน
มี อืมมีห้าสิบจุดถั่วสงขลาเลย
โอ้อย่าเพิ่งไปเสียบปลั๊กนะครับนะเดี๋ยวมันติดช็อตเอา
ใช่ค่ะ นี่น้องๆไปช่วยเลือกเอาแล้วนะจะได้เก็บตังค์ที่ว่าจะเอาไปซ่อมอันนั้นอันเนี้ยเอาไปทำอื่นแล้ว
เออ เออ ครับ
อืมนะคะ